สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 Channel เลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่าย AMB Good เนาะครับเนาะ เอามาพี่น้องเอ็มมาเล่นเกมเอาตลาดเกลือนะครับผมนะก็เป็นยูทใหม่เนาะครับเนาะทุน 7,500 มาเดี๋ยวเรางัดทั้งงัดไปที่ bet 100เลยแล้วกันนะครับผมนะ ก็จะ spin ที่ 7,500ลุยครับผมมา โอ้ย scatter 16 16 spin พี่น้องเอ้ยสวยงาม เอาดับแรกก็สวัสดีงามค่ำนะครับเนาะมาแล้วครับพี่น้องเอ้ยมาลุยเกมตลาดเกลือหน่อยละกันนะครับผมนะงามค่ำๆนะครับเนาะ ไปกันเลยเลยครับผม โอ้ยเหลียงออนซอนไปหนึ่งทีนะครับวายแตกได้ไซไม่เอ่ยโอ้ยสวยงามมีบัวมีบัว เอาละไงจังหวะนี้นะครับผมนะเวลมาดีนะครับผมนะเชิงมาดี สวย สะสมตัวคูณไปครับผม เพียช็อตยิงไงมานะครับเอ้ยสะสมตัวคูณไปนะครับ มาอีกครับพี่น้องเอ้ยมาอีกบัวมาอีกบัวมาอีกครับพี่น้องเอ้ยสวยงามมาอีกครับพี่น้องเอ้ย <laughs> เรียบร้อยนะครับผมรางวัลใหญ่แตกนะครับเอาบางนี่ก็รางวัลก้อนทัวนะครับผมรางวัลก้อนทัว โอ้ <coughs> อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับผม เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาว เอาคูณ10แล้วครับผมบาทที่นี่เอา มาช็อตยังไงมาได้แล้วนะครับผมนะช็อตแบบต่อเนื่องต่อเนื่อง โอ้ยเอาแล้วไงวายแตกได้ไซนะครับจังหวะนี้เว้ยไอ้เอฟเก่งกระเปิบมีบอยมีบอย มาอีกก็ไม่ต้องเอ้ยมีบอยมีบอย ได้อยู่นะครับผม คูณ13รออยู่แล้วนะครับขอมาบ้างยังไงบ้างเน้นๆเลยเอ้ยสวยงาม เอาคูณ14ถ่ายอยู่แล้วบาทที่นี่มาเน้นๆเลยช็อตยังไง ช็อตยังไง โอ้ยนั่นแหละครับผมมาอีกเน้นๆเรียบร้อยนะครับรางวัลใหญ่แตกนะครับเอาบ้างนี่ก็เมกาไปหนึ่งเทียวนะครับเนาะสวยพี่สวยเน้นๆเลยนะครับแตกหมื่นไปแล้วนะครับตอนนี้สวยงามมากนะครับผม อันนี้ก็แตกเหมือนนะครับผมมาบางใหญ่ๆแหมบางเอฟๆเนี่ย บางบึ้มๆเนี่ย มาแล้วโอ้ยสกิดเป็นดอนคูณหลายปะเหนียว <coughs> สปินสุดท้ายขอเน้นๆเลยนะครับผม โอ้ยเรียบร้อยครับผม โอเคครับผมเปิดแรกแหกมานะครับก็แตกไป110กว่าเท่านะครับเนาะสวยงามปันแต่งนะครับผมนะมาจัดใหม่ที่2ตัวครับพี่น้องเอ้ย ลุยครับผม มาอยู่นะครับเกมตลาดเกลือนะครับผมนะ <laughs> เอาใหม่วังหันนี่เขาก็ได้กำไรตั้ง 4,000 ผุนเนาะง่ายลองเมืองเสียวนะครับผมนะคันใหม่ที่2แตกหมื่นกดเปิดนี้อลาดเลยอีเลี้ย คอยชิ่งหนีเลยนะครับผม เอาสะสมตัวคูณไปนะครับผม <coughs> โอ้ยขอไปทีนะครับ เป็นหวัดครับพี่น้องเป็นหวัดนะครับโมเมนต์เป็นโควิดนะครับผม <coughs> โอ้ย โอ้ย free spin อีหลีตัวนี่แม่นะครับผมบอกเขาโบอีหยังเลยนะครับเงียบกิ๊บ มาแล้วมาแล้วก็โอ้ยไหวแตกสองเอาแล้วไงจังหวะนี้นะครับวายเอฟเกี่ยวกับเปิบมาเน้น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 วายเอฟเกี่ยวกับเปิบมีบอยมีอีกนะครับบ้างนะครับเอฟเกี่ยวกับเปิบมีอีกบอยเว้ยเรียบร้อยนะครับผมรางวัลใหญ่แตกนะครับเอาบ้างนี่ก็มีกาไปหนึ่งเทียเนาะครับเนาะสวยพี่สวย มาเลยอีกสองสปินนะครับขอหนักๆเน้นๆไม่ก็ <laughs> บางหน่อยพวดนะครับ เรียบร้อยดีนะครับผมนะบางนี่ก็จบไปที่ 4,600 นะครับเนาะโอ้ยเจ๋งขั้วล้อนะครับผมนะ มาจัดใหม่ที่3ตัวครับพี่น้องลุย ไม่แรกแตกไม่ที่2มันมาเกียร์นะครับไม่ที่3นี่แหละของเทียถ้าเบิ้งรถประมาณ700-800เท่าอะครับผม <laughs> โอ้ยแตกให้เบิ้งให้ท่านผู้ชมเบิ้งไงนะเกมอันตรายเกลือได้ไหม จัดสปินแตกจักพันเท่าไหม สวยงามขอบตอนเนี้ย มาอีกก็โอ้ยเอาแล้วไงเอาแล้วไง ได้อยู่นะครับผมเอ้าได้คูณซีแหละครับผมย่างหน่อยๆนะครับผม ช็อตยังไงเนี่ยมาลวดบ่ต้องถ่าโดนนะครับ ถ้าถ่าโดนไหลเดี๋ยวมันซิบ่มานะครับคิวหนึ่งคิวหนึ่ง ไม่มานะครับ โอ้บ่แตกเลยครับพี่น้องตลาดเกลือนะครับผมนะ <coughs> เอาไหวแตกสวยงามไหวแตกได้ไซส์นะครับจังหวะนี้นะครับ โอ้ยไปหนึ่งเทียมีบ่มาอีกครับพี่น้องเอฟเก่งครับเปิมมีบ่เว้ยเรียบร้อยนะครับรางวัลใหญ่แตกนะครับเอาบางนี่ก็ซูเปอร์ไปหนึ่งเทียนะครับสวยงามปันแต่งเนาะครับเนาะมา ที่เหลือกำไรเน้นๆนะครับผมนะ ที่เหลือกำไรเน้นๆเลย กำไรเน้นๆครับพี่น้อง โอ้ยเงียบกริบเลยครับผม เอ้ยสวยงาม ไม่บ่ไม่บ่ ไม่พี่น้องเอ้ยมาอีก <laughs> โอเคครับผมไม้นี้ก็แตกไปที่โอ้ยได้กำไร330นะครับผมนะ สงสัยจะชอบความรุนแรงนะครับผมมาจัดเบียด400เลยครับพี่น้องเอ้ย สงสัยมันจะชอบความรุนแรงนะครับผมนะ เมื่อเราจัดสปินดีๆมันไม่แตกมันชอบความรุนแรงนะครับมา เอ้ย ผักหนึ่งเอ้ยผักหนึ่งมาก็สวยงามมาขอโบตอนเนี้ยขอโบตอนเนี้ยเอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วไงเข้าโบนัสเบ็ด400เข้าโบนัสเข้าโบนัสเข้าโบนัส เอาเรียบร้อยครับผม <laughs> เรียบร้อยครับผมแม่โบนัสเบ็ด400นะครับผม นี่เมื่อเล่นดีๆมันไม่ชอบนะครับผมนะมันชอบความรุนแรงนะครับผมแม่เบ็ด400เลยครับพี่น้องเอ้ย ทุนเราก็ยังอยู่นะครับผมนะ เอาละ โบนัสรอบนี้ละ โบนัสรอบนี้ละของเขาเบิดนะครับผมนะ แต่ประเด็นมันจะแตกบัวเท่านั้นละอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม ขอให้คูณหลายๆ combo ต่อเนื่อง combo ต่อเนื่อง เอ้ยสวย combo ต่อเนื่อง หมาอีกก็ไม่ต้องเอ้ยเอาละไง combo ต่อเนื่องอีก เอาละครับผมคูณ4รออยู่แล้วนะครับผมนะ มาเน้นๆเลย เน้นๆลูกพี่เน้นๆ <coughs> สวย เอาเหลือ3 spin สุดท้ายแล้วครับผมพี่น้องเอ้ยบาทที่นี่มาแล้วพี่น้องเอฟเก็บกับผมวายสี่แตกนะครับวายสี่แตกเราเลยก็เอฟเก็บกับผม มาอีกเอ้ย สวยๆมาอีกบางนี่เอฟเก็บกับผมมีบ่เอ้ยเรียบร้อยดีนะครับรางวัลใหญ่แตกนะครับเอาบ้างนี่ก็ซูเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับสวยงาม คอยบอกแล้วมันชอบความรุนแรง <laughs> โอเคครับผมเรียบร้อยดีนะครับผมนะ bet 400เนาะครับเนาะก็แตกไปที่27,000เลยนะครับผมนะถือว่าใส่ได้อยู่เนาะครับเนาะ โอเคครับผมเกือบไปตัวเลี้ยวนะครับผมนะกับเกมตลาดเกลือนะครับผมนะก็ทุน 7,500 เนาะครับเนาะแตกมา37,000เน้นๆเลยนะครับผมเอาละนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปต่อที่ช่อง V2 เลยแล้วกันนะครับผมนะไปแคมุย